สวัสดีค่ะ คนเลขหนึ่ง อ่านไพ่กับป้าอ้อมชวนคุย ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนเลขหนึ่งเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้สถานการณ์นะคะ ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความยุติธรรมสูงมากเลย ตอนนี้ตัดสินคนอื่นอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเนาะ แล้วก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครด้วย ตอนนี้ถามว่าในใจเป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างที่จะอยากมีอำนาจอะ ตอนนี้ถามว่า The Emperor ขึ้นที่ใจเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการอยากได้อำนาจ อยากได้การปกครอง ประมาณนี้ แต่ถามว่าตัวเองเป็นยังไง แต่ตัวเราเองอะก็เป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรที่ไม่อยุติธรรมเนาะ ชอบความยุติธรรมค่อนข้างหนัก ตอนนี้ถามว่าเรารอบตัวเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้น่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องการเงินนะคะ เพราะสถานการณ์ตอนนี้เรากำลังวุ่นวายกับเรื่องการเงินอยู่ เรื่องการหาเงินเข้าในบัญชี ดูบัญชี เช็คบัญชี หรือพยายามเพิ่มเงินในบัญชี ตอนนี้พยายามขยันมากเลย ขยันเนาะ วางแผนการเงิน ทำอะไรทุกอย่าง ถามว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง สัปดาห์ที่แล้ว ที่ที่แล้ว หรือจบไปแล้วนะคะ จริงๆเรามีปัญหานะ หกดาบขึ้นเนี่ย มันจะมีเรื่องของปัญหาที่สะสมมายาวนาน ยังไงปัญหานี้ก็ยังไม่จบอะค่ะ มันก็ยังต้องค่อยๆเคลียร์ แต่ก็เคลียร์ได้ไปละระดับหนึ่งเนาะ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการชิงแข่งขัน แล้วเราได้รับคัดเลือกนะคะ เหมือนกับการสอบแข่งขัน การชิงทุนหรืออะไรก็ตามเนี่ย หรือแม้แต่การขึ้นตำแหน่ง ก็ถือว่าเราได้รับโปรโมทนะ อันนี้มันจบไปแล้วนะคะ ถามว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง The Sun ขึ้น เก้าถ้วยขึ้น ตอนนี้ถ้า The Sun ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีความสุขนะคะ เราจะได้ตื่นเช้ามาเจอในวันใหม่ มีความสุขสนุกสนานรื่นเริง ทุกอย่าง อันนี้จะเป็นไพ่ดีที่สุดในสำรับอยู่แล้ว เราจะได้รับความสำเร็จนะคะ อ่า เด็กโบกธงอาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้นอยู่แล้ว อ่า ขี่ม้าขาวด้วย อ่า โบกสะบัดพัดด้วย คืออยากจะประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าฉันมีความสุขมากนะ แต่มันไม่ใช่ มัน มันเป็นอาจจะเป็นสุขที่เราคนเดียว แต่เราไม่สามารถจะกระจายได้ เพราะว่าเก้าถ้วยมันอยู่ที่นั่น ตอนนี้เราจะสัมพันธ์กับ ต้องใช้ประโยชน์กับคนอื่นนะคะ ถ้าลักษณะเนี้ยมันจะมีเรื่องของเก้าถ้วยมาเกี่ยวก็จะมีเรื่องของความไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือไม่ก็ต้องเป็นคนสองบุคลิก ประมาณนี้ แต่ถ้าจะเป็นเรื่องความรักเนี่ย ให้ระวังรักซ้อนซ่อนเงื่อนนิดนึง หรือความเจ้าชู้ของเราเป็นเหตุ ดึงคนอื่นเข้ามา หรือไม่มีการค้ำประกันนะคะ อาจจะมีการค้ำประกัน หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ แต่ถามว่าเรามีความสุขไหม มันก็มีความสุขดีนะ เออ สิ่งใดก็ตาม แม้เราไม่ได้มีอำนาจสิทธิ์ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับหลายๆเรื่อง ก็ถือว่าก็ยังมีความสุข ถามถึงคนอื่นคนที่มีอิทธิพลต่อเราเป็นยังไงบ้าง The Magician ขึ้น นี่สงสัยนี่จะต้องไปดูหมอดูหมอดูแน่เลยเนี่ย <laughs> อาจจะไปเจอคนอยากรู้อะค่ะ อ่ะ ลักษณะ The Magician เนี่ยมันจะเป็นเหมือนป้าอ้อมเนาะ ก็คือคนมีเซนส์ มีความพิเศษ ประมาณนี้นะคะ พวกหมอดูพวกอะไรก็ตาม ตอนนี้เรากำลังหาคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ ด้านทักษะพิเศษหลายๆด้าน อาจจะเป็นเรื่องของทักษะความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์พิเศษอ่ะ อาจจะเป็นการดูฮวงจุ๋ยฮวงซุยนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ประมาณนั้น แต่อันนี้เกี่ยวพันกับเรื่องจิตวิญญาณนิดนึง หรือไม่ก็ไปเกี่ยวพันกับลัทธิหรืออะไรก็ตาม แต่นี่มันเป็นความพิเศษนะคะ คนรอบตัวเรามีความพิเศษ เอากระทั่งว่าเขารู้ความเคลื่อนไหวของเราค่อนข้างชัดเนาะ เขามีเซนส์ เขามีสัมผัสที่หกนะคะ ทำอะไรให้ระวังนิดนึง เพราะว่าลักษณะนี้มันเหมือนกับเราปกปิดคนอื่นไม่ได้ ไพ่ใบสรุปเป็นยังไงบ้าง The Devil ขึ้นนะคะ มันเหมือนสองบุคลิกจริงๆเนาะ คือภายใต้ความมืดดำ ถ้าลักษณะ The Devil เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสัมผัส ต้องระวังนิดนึงนะคะ The Devil เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความเทาๆดำๆนิดนึงเนาะ เพราะเป็นมัจจุราชล่ามหญิงชายไว้ อันเนี้ยถ้าเป็นเรื่องของการสัมพันธ์เรื่องกับบุคคลอื่น ระวังการใต้โต๊ะเนาะ หรือไม่ก็เราติดเรื่องของกามารมณ์ค่อนข้างหนักนะคะ มันจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามที่มันไม่ค่อยโปร่งใส ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แล้วก็เกี่ยวพันกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยดีงาม ต้องบอกอย่างเงี้ย The Devil มันเขาจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเลย เป็นการพนัน การท่องเที่ยวในที่อโคจรนะคะ ผับบาร์ หรือแม้แต่การให้สินบนใต้โต๊ะ เป็นรางวัล อะไรประมาณนี้เลยค่ะ The Devil เราจะเป็นอย่างนั้น แล้วอันนี้มันเป็นไพ่ใบสรุปเนี่ย เราจะเกี่ยวพันกับเรื่องของลักษณะอย่างเงี้ย ลักษณะความไม่โปร่งใส ความไม่เป็นธรรม ขนาดเราชอบนะ จริงๆเราเป็นคนที่ไม่ได้ชอบความมืดนะ <laughs> โดยพื้นฐานเราต้องบอกไปก่อน เพราะว่าทั้ง อ่า Justice แล้วไพ่ซ้อนคู่กับ The Devil เนี่ยเป็นไพ่พระสังฆราชเนาะ อ่า ไพ่พระสังฆราชนะคะ The Hierophant เนาะ มันจะมีเรื่องของเรายังไงก็ต้องเกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราเป็นคนโชคดีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แม้แต่จะไปในที่ที่ตกต่ำดำค่ะ อะไรก็ตามเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดึงขึ้นมานะคะ ไม่มีทางหลุด ยังไงก็หลุดไปไม่ได้ เพราะว่าโดนบล็อกไว้ <laughs> ต้องบอกอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวเราอ่ะมันมีของดีอยู่ในตัวนะคะ คนรอบรอบข้างเนี่ยก็เตือนได้ ต้องบอกอย่างงี้ คนละข้าง คนรอบข้างนี่เซนส์ดีมากนะ ให้เชื่อได้เลยนะคะ ถ้าป้าอ้อมเตือนนะคะ ก็จะเตือนเรื่องของการที่จะตกไปใน ในความเจ้าชู้เนาะในการเที่ยวแล้วไปเจอคนที่แบบอยากจะเก็บไว้ต้องต้องระวังนิดนึง อาจจะสนุกสนานแต่ใจเราก็อยากจะครอบครองนะเราเป็นคนชอบถ้าใครอยู่ใต้อานัตนะเราจะเป็นคนที่ชอบคนที่แบบยอมเรา ค่อนข้างหนักต้องระวังนะคะอันเนี้ยแต่ยังไงก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เนาะยังเดี๋ยวยังไงก็ผ่านไปได้นะคะ จบแล้วของ เลขหนึ่งเดือนกันยายนค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ